สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท ทู พี เอ็น Engineering จำกัด สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ New S-Curve อุตสาหกรรมใหม่แห่งอนาคต โมเดลการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยให้กลายเป็น Thailand สี่จุดศูนย์ ด้วยนวัตกรรม ความคิดสร้างสรรค์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา ประเทศไทยของเรามีอัตราเฉลี่ยการลงทุนเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และมีอัตราการขยายตัวของ จี ดี พี เฉลี่ยเพียงร้อยละ สามจุดสี่ ต่อปี ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่ต่ำมาก ไม่เพียงพอที่จะขับเคลื่อนการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ กระทรวงอุตสาหกรรมจึงได้นำเสนอ สิบ อุตสาหกรรมเป้าหมาย กลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคตใน สอง รูปแบบ ได้แก่ ห้า อุตสาหกรรมที่มีศักยภาพ First S-Curve ห้า อุตสาหกรรมแห่งอนาคต New S-Curve และคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เห็นชอบตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอ กระทรวงอุดมศึกษาจึงมีทิศทางและนโยบายในการพัฒนากำลังคนของประเทศทั้งหมด เจ็ด ข้อ ซึ่งวันนี้เรายกมา สอง ข้อหลักๆ ที่เกี่ยวข้องกับด้านการศึกษา เพื่อนำเสนอให้ทุกท่านตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพของเยาวชนต่อไป หนึ่ง ผลิตบัณฑิตฐานสมรรถนะตามความต้องการของประเทศ สนับสนุนและผลักดันให้มีการผลิตบัณฑิตในสาขาที่เป็นที่ต้องการ และจับมือร่วมกันพัฒนาและขยายผลหลักสูตร ร่วมกับภาคอุตสาหกรรม ชุมชน หรือองค์กรธุรกิจเพื่อตอบสนองความต้องการได้อย่างแท้จริง สอง พัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ให้ครอบคลุมทุกภาคการศึกษา เพื่อที่จะพัฒนาทักษะด้านนวัตกรรม และสามารถฝึกอบรมให้เยาวชนได้ในช่วงวิกฤต การประสานความร่วมมือในการจัดเตรียมความพร้อมของบุคลากร สถาบันการศึกษามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาหลักสูตรและความต้องการด้านบุคลากร สมาคมอุตสาหกรรม สภาหอการค้า องค์กรความร่วมมือของภาคเอกชน มีบทบาทนำในการพัฒนาบุคลากร ผ่านการสนับสนุนในรูปแบบต่างๆ ของทุกองค์กรภายใต้สมาคมเดียวกัน หน่วยงานของรัฐในฐานะผู้กำหนดนโยบาย ต่างมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประเทศ มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในฐานะผู้อำนวยความสะดวกให้กับองค์กรภาคเอกชน และสถาบันการศึกษา รวมถึงให้งบประมาณในการสนับสนุนด้านต่างๆ ต่อการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร บริษัท ทู พี เอ็น Engineering จำกัด เตรียมความพร้อมสำหรับจัดจำหน่ายครุภัณฑ์ทางการศึกษา เพื่อตอบสนองความต้องการจากนโยบายของภาครัฐ และ ห้า อุตสาหกรรมอนาคต New S-curve หรือกลุ่มอุตสาหกรรมอนาคตที่เน้นการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม มีแนวโน้มสูงมากที่จะเติบโตในอนาคต มี ห้า อุตสาหกรรมได้แก่ หนึ่ง อุตสาหกรรมหุ่นยนต์หรือ Robotics ในปัจจุบัน ประเทศไทยมีอุตสาหกรรมที่มีฐานการผลิตขนาดใหญ่ ที่มีแนวโน้มจะมีการใช้วิทยาการหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติตามสายการผลิตมากขึ้น เช่น อุตสาหกรรมยานยนต์ และอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้น ซึ่งจะช่วยเพิ่มศักยภาพของประเทศไทย ในการสร้างอุตสาหกรรมการผลิตหุ่นยนต์เป็นอุตสาหกรรมใหม่ เนื่องด้วยอุตสาหกรรมเหล่านี้ นอกจากจะเพิ่มความต้องการระบบหุ่นยนต์ในประเทศแล้ว ยังมีวิทยาการ องค์ความรู้ และบุคลากรที่สามารถได้รับการต่อยอดได้อีกด้วย สอง อุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ หรือ Aviation and Logistics อุตสาหกรรมการขนส่งเป็นอุตสาหกรรมที่ประเทศไทยมีข้อได้เปรียบทางด้านภูมิศาสตร์ เพราะนอกจากจะเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคอาเซียนแล้ว ประเทศไทยยังเป็นจุดเชื่อมต่อกับอินเดียและจีนอีกด้วย นอกจากนี้ยังถือเป็นอุตสาหกรรมสำคัญเพื่อเอื้ออำนวยแก่อุตสาหกรรมอื่นๆ ส่วนในด้านอุตสาหกรรมการบิน เป็นอุตสาหกรรมที่คาดว่าจะโตเร็วที่สุดในกลุ่มอุตสาหกรรมใหม่ที่มีขนาดใหญ่ในประเทศที่มีรายได้สูง แต่ยังไม่มีในประเทศไทย โดยมีอัตราการขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ สามจุดสี่ สำหรับด้านการผลิตและซ่อมบำรุง และร้อยละ สองจุดแปด ในด้านการขนส่งทางอากาศ สาม อุตสาหกรรมดิจิทัล ถือเป็นแนวโน้มสำคัญของโลก ซึ่งจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมภาคการผลิตและผู้บริโภคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อพิจารณาผลกระทบและศักยภาพของประเทศไทยแล้ว จะสามารถแบ่งอุตสาหกรรมย่อยได้เป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มที่มาจากความต้องการด้านดิจิทัลของฐานธุรกิจ และกลุ่มที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาเป็นอุตสาหกรรมใหม่เพื่อส่งออกได้ สี่ อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ หรือ Biofuels and Biochemicals อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีการคาดการณ์ว่าจะเติบโตเร็วในอนาคต และเป็นอุตสาหกรรมที่ประเทศไทยมีศักยภาพสูง เนื่องจากมีความพร้อมทางด้านวัตถุดิบ เช่น การที่ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกมันสำปะหลังรายใหญ่ที่สุดของโลก มีอุตสาหกรรมเคมีและอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงเอทานอลที่พัฒนาแล้ว เป็นต้น สร้างอุตสาหกรรมเคมีชีวภาพครบวงจร และยกระดับอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพที่มีอยู่แล้วในปัจจุบัน โดยขยายการใช้เทคโนโลยีผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพรุ่นที่สอง ซึ่งหมายถึงเชื้อเพลิงชีวภาพที่ผลิตจากวัตถุดิบที่ไม่เป็นอาหาร เช่น ซังข้าวโพดและชานอ้อย ห้า อุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร หรือ Medical Hub อุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร เป็นการสร้างอุตสาหกรรมใหม่ต่อยอดจากธุรกิจการรักษาพยาบาลและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ที่ประเทศไทยมีฐานเดิมที่แข็งแรง โดยเพิ่มธุรกิจด้านอุปกรณ์ทางการแพทย์จากพื้นฐานด้านอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม โดยอุตสาหกรรมนี้เป็นอุตสาหกรรมที่มีอัตราการเจริญเติบโตค่อนข้างเร็วในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว คือร้อยละ สามจุดสอง และอุตสาหกรรมเวชภัณฑ์จากพื้นฐานด้านการเกษตรและเคมีชีวภาพ อุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจรของไทยจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนคือ การให้บริการสมัยใหม่ การวิจัยและผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ และการวิจัยยาและผลิตเวชภัณฑ์ ทั้งนี้ สิบ อุตสาหกรรมดังกล่าวเป็นอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพและเป็นที่สนใจของนักลงทุนทั่วโลก ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจของไทยในอนาคต ด้วยฐานลูกค้าที่มากมายจากทั้งภาครัฐและภาคเอกชน และประสบการณ์ในการทำงานมากกว่า ยี่สิบ ปี บริษัท ทู พี เอ็น Engineering จำกัด จึงพร้อมให้บริการและสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าภายใต้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า บริษัท ทู พี เอ็น Engineering จำกัด ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ไว้วางใจเลือกใช้บริการของเรา หากทุกท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สอบถามหรือติชม สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์สอง ห้าแปดสาม สามแปดเจ็ดแปด หรือช่องทางออนไลน์ของบริษัทได้เลยค่ะ บริษัท ทู พี เอ็น Engineering จำกัด หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับใช้ท่านในโอกาสต่อไป ขอบคุณค่ะ